พี่น้องครับ ทุกท่านคงรับทราบรับรู้และเข้าใจตรงกันตามที่ท่าน ดร.ดิเรกฤทธิ์ เจนครองธรรม ประธานสถาบันประชาธิปไตยสุจริตนำมาบอกซ้ำให้พวกเราทราบว่า เลขากฤษฎีกาให้ความเห็นชัดว่า รองนายกรักษาการที่อยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะได้รัฐบาลใหม่ ไม่มีอำนาจยุบสภา แต่เพื่อไทยยังลุยไฟไม่ฟังความเห็นนี้ คนและพรรคจะรับผิดชอบไหวหรือ ที่พยายามดื้อรั้น ดันก้น ไม่หวั่นเกรงต่อการรบกวนเบื้องพระยุคลบาท บังอาจนัก
เมื่อนายภูมิธรรม เวชยชัย ออกมาท้าทายหน้าตาเฉย ว่าจะต้องต่อต้านต่อไป
ปากชาวบ้านรุมกระหน่ำใส่ พวกบ้าอำนาจเป็นหมาหวงก้างอยู่ได้ ก็ยังเดินหน้าขอเข้าเฝ้า กราบบังคมทูลต่อเบื้องสูง ให้พระองค์ท่านพลอยมัวหมองไปด้วย กล้าคิดกล้าทำเกินขอบเขตความเหมาะสม เพื่อต้องการยื้ออำนาจตามเป้าหมาย ไม่ยอมให้ใครมาแย่งตำแหน่งคืน กล้าเหิมเกริมจนไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง นับว่าเป็นนักการเมืองยุคเก่าที่เดินหลงไปรวมกันบนเส้นทางไร้จริยธรรม อย่างร้ายแรงไปด้วยกัน กับอดีตนายกที่หลุดอำนาจไปแล้วถึงสองท่านในพรรคและพวกเดียวกัน ไม่รู้สี่รู้แปด เหมือนถูกสาปให้ไปอยู่บนเส้นทางมืด อย่างตั้งใจคิดฆ่าตัวตายไปด้วยกัน ครับ พี่น้องประชาชนอยากเห็นแสงสว่างบนเส้นทางเดียวที่จะเดินไปด้วยกัน กับรัฐบาลสีขาว ที่ทุกท่านส่องหาประชาธิปไตย มองหาให้เห็นคนดีเข้ามาปกครองแผ่นดิน ด้วยการเรียนรู้อย่างรอบคอบมากขึ้น อยู่ในมือพวกเราบ้างแล้ว จะได้ช่วยกันไตร่ตรอง มองให้เห็นอนาคตที่ดีกว่า ก็อย่าไปหลงทางร่วมหิวเงินไปกับฐานการเมืองที่อยู่ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง การใช้อำนาจเงินซื้อเสียง ขายสิทธิ์ ไร้จริยธรรม ทั้งนักการเมืองและเจ้าของเสียงในทุกครั้งที่มีการเลือกผู้แทนเนี่ย พวกเราคือส่วนสำคัญที่ร่วมกันทำผิดคิดร้ายทำลายระบอบประชาธิปไตยไปด้วยกัน ครับ อนาคตการเมืองที่เปลี่ยนมือไปอยู่กับนายกคนชื่ออนุทิน ชาญวีรกุล พรรคภูมิใจไทยที่ร่วมจูงมือเข้ามา ได้อำนาจแค่ 4 เดือน แล้วยุบสภามีราคาคุณค่าแค่ไหน ช่วยกันติดตามดูเป็นพวกปากว่าตาขยิบเหมือนเดิมหรือไม่ วานช่วยบอกพวกเราสืบจากข่าว จะได้ช่วยกันชี้ให้ชาวบ้านได้รู้เฝ้าระวังด้วยครับผม วันนี้ผมสุคนธ์ ชัยอารีย์ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎ ปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน